สุดท้ายสำนึกได้เกือบเสียเพชรเม็ดงามค่ะ บ้านเกิดของเอลซี่ ตันไอเชีย ภรรยาของตั๊กบริบูรณ์ที่มาเลเซียค่ะ ต้องบอกว่าใช้ชีวิตคู่มาเข้าสู่ปีที่ แปด แล้วแหละค่ะสำหรับคู่รัก happy family อย่างตั๊กบริบูรณ์กับเอลซี่ภรรยาสาวที่เป็นอดีตแอร์โฮสเตสชาวมาเลเซีย ปัจจุบันเองยังมีโซ่ทองคล้องใจแล้วแหละค่ะ นั่นก็คือน้องบิลลีฟนั่นเอง ซึ่งลูกสาวอยู่ในวัยหกขวบกันแล้ว แต่เห็นได้ว่าเป็นครอบครัวแบบนี้ใครจะรู้เลยคะเบื้องหลังเองเนี่ยมีเหตุการณ์ที่ทำให้หนุ่มตั๊กตัดสินใจบอกเลิกภรรยาโดยทั้งคู่เปิดใจในรายการซูเปอร์เมียโดยบอกว่าเริ่มจากสาวเอลซี่เองเนี่ยเล่าสิ่งที่ทำให้ประทับใจจนตัดสินใจแต่งงานกับหนุ่มตั๊ก โดยที่หนุ่มตั๊กเองเนี่ยยอมลบรอยสักชื่อแฟนเก่าออกให้ ทั้งๆที่คนเนี่ยกลัวเจ็บมากๆเลย เวลาไปหาหมอก็เลยคิดว่าถ้าจะต้องแต่งงานจะแต่งกับคนนี้แหละ ด้านหนุ่มตั๊กเองบอกที่ตัดสินใจลบรอยสักออกเพราะว่าเริ่มรักแล้ว ซึ่งตนประทับใจฝ่ายหญิงที่พร้อมจะบินกลับมาหาได้ทุกเวลาที่ต้องการแลกไฟเพื่อที่จะมาหาตน จากนั้นสาวเอลซี่เองก็แฉหนุ่มตั๊กว่าชอบแกล้งน้องบิลลีฟจนลูกสาวเนี่ยร้องไห้ สิ่งที่โพสต์ใน ไอ จี คือสร้างภาพ โดยหนุ่มตั๊กรับว่าเป็นเรื่องจริง บอกอีกว่าเวลาแกล้งลูกและตนมีความสุข แต่ไม่ใช่เรื่องที่ดี เพราะหมอบอกว่าจะทำให้ลูกนั้นเป็นคนก้าวร้าว เอลซี่บอกจะต้องเอาไม้แขวนเสื้อฟาด มีบางครั้งไล่ออกจากห้องแล้วก็ล็อกประตูเลยแล้วเหตุการณ์ที่ทำเกือบเลิกกันเอลซี่เผยว่าจองตั๋วกลับมาเลเซียเลย หลังจากที่ตั๊กบอกเลิก ซึ่งตอนนั้นสาวเอลซี่คิดว่าหนุ่มตั๊กคงอยากเลิกกับเธอจริงๆ ไม่งั้นคงไม่พูดออกมาก็เลยโอเค ถ้าเลิกแล้วจะ happy มากก็อยู่ด้วยกันก็โอเค ตัดสินใจเอาลูกไปด้วย เพราะถ้าลูกอยู่กับตั๊กก็อยู่กับพี่เลี้ยงแน่นอน เพราะว่าพ่อต้องไปทำงาน อันนี้เจ้าตัวก็ออกมาชี้แจงเลยค่ะ บวกกับเอลซี่เป็นภรรยาที่เป็นคนอารมณ์ร้อน คอยมาบ่นเรื่องลูกให้ฟังแบบนี้แบบนั้นแล้วก็มาแบบรัวๆ ก็เลยระเบิดอารมณ์ออกมา บอกอยู่ว่าถ้าเกิดเป็นแบบนี้ก็เลิกกันไปดีกว่าจบๆกันไป ถึงขั้นเรียกทนายมาแบ่งสินสมรสกันเลยนะ พอแบ่งเสร็จปุ๊บเปลี่ยนใจทันทีไม่เลิกแล้ว เพราะว่าได้ทรัพย์สินน้อย พร้อมกับบอกเหตุผลจริงๆที่ไม่เลิกกันก็เพราะว่าลูกคำเดียวเลย เพราะว่าถ้าเกิดมาต้องเลิกลากันไปแล้วลูกจะอยู่ยังไง และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ทางด้านของหนุ่มตั๊กได้ออกมาบอกค่ะ พร้อมกับบอกว่าเอลซี่เนี่ยเป็นภรรยาที่อดทนกับตนสูงมากๆ ทำงานกลับบ้านดึกก็ยังทนได้ ไม่เคยยุ่งวุ่นวาย ไม่โทรจิก ไม่จุกจิก สิ่งนี้แหละคือเพชรเม็ดงามที่หาเจอ เอลซี่เสริมไม่เคยตามจิกเลย จนทางด้านตั๊กเคยถามว่าไม่ถามอะไรเลยเหรอ นี่ยูไม่รักไอหรือเปล่า ทั้งนี้หนุ่มตั๊กบอกว่าจะหาเวลาคุยกับลูกมากขึ้น อยู่กับลูกให้มากขึ้น กับภรรยาที่ยอมลาออกจากแอร์ ตนก็ดูแลให้ดีที่สุดนั่นเอง และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ทางทีมงานได้นำมาฝากค่ะ